สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ตอนนี้อยู่กับนี่แก้วเองเหมือนเดิมเลยครับ มาแล้วอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้นี่แก้วเองด้วยนะครับ มาเลยครับผมวันนี้นะคะ เรามีกิจกรรมใหม่มาให้น้องๆนะคะทุกคนในเกม Free Fire นะคะ ตอนนี้ถ้าเราเติมเพชร หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า เพชรนะคะ รับไปเลย skin จรวดนะทุกคนพี่แก้วเรียกจรวดเนาะอ๋อรับ skin จรวดไปเลยนะคะ กิจกรรมนี้จะมีตั้งแต่วันที่ เจ็ด ถึงวันที่ เก้า เท่านั้นนะครับ กิจกรรมแรกผ่านไปนะคะ นี่ครับผมเป็นกิจกรรมที่พี่แก้วจะมาพูดถึงในคืนนี้นะคะ มันคือตัวคู่หูของเรานะคะ ชื่อว่ามูนี่เอเลี่ยนน้อยนะคะ เป็นคู่หูต่างดาวชาวเกมเมอร์นะคะ ซึ่งพี่แก้วมองแล้วมันน่ารักมากเลยทุกคน แล้วพี่แก้วก็จะไม่พลาดนะคะ พี่แก้วเป็นทาสของอะไรที่มันน่ารักนะคะ นี่มันอยู่ในตู้ Lucky Royale นะคะทุกคน เราไปดูรางวัลกัน ซึ่งรางวัลนะเอาจริงดู ดูทุกคนแม่งโคตรแจ่มอ่ะ เออ น่าพาไปด้วยจริงๆนะ อันนี้ก็ออกแนวเป็นแบบสีออกพาสเทลนะคะทุกคน ตัวนี้ก็จะแบบมุ้งมิ้งนะคะสำหรับคุณหนูๆทั้งหลายนะคะ <laughs> ที่น่ารักอะเอาจริงพี่แก้วชอบสีตัวแรกนะคะ พี่แก้วรู้สึกว่ามันเท่มากๆนะคะทุกคน มันเท่จริงๆนะ อ่า ส่วนที่เหลือก็จะมีตามนี้เลยนะคะ แต่พี่แก้วมีแล้วเนาะ ยกเว้นตัวนี้ที่ยังไม่มีนะคะ แล้วก็อีกทีก็จะเรียกว่าเขาเรียกว่าเหรียญไหมเออประมาณนี้นะคะ โดยใช้หมุนหนึ่งครั้งนะคะ ใช้ ยี่สิบห้า เพชรนะคะ ซึ่งเดี๋ยวเราจะไปทำการหมุนกันเลยนะคะ เพื่อไม่เสียเวลานะคะ
On a show, she's acting like a pro. Oh, baby, let's go.
นั่นครับผมนี่คือสิ่งที่พี่แก้วคิดไว้นะคะ มันสามารถเลือกได้ไหมทุกคน มันต้องทีละหนึ่งนะคะทุกคน ใช่ไหม เออ ไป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 เฮ้ย เป็นเท่าไหร่สี่ มันต้องมีเท่าไหร่วะเนี่ย ไปเลยทุกคน ทุกคนว่ามันจะออกตอนกี่เท่าไหร่ เฮ้ย อันนี้สิบเฮ้ยเฮ้ย อันนี้สิบอันว่ะแป๊บนึง มันต้องใช้กี่อันอะมันถึงจะได้อะไปดูแป๊บหนึ่งนะคะทุกคนว่ามันใช้ อ๋อ สี่สิบ สามสิบ อุ้ย งั้นชิวๆแล้วครับผม ถ้า ยี่สิบห้า พิษโอ้ย แสดงว่า ยี่สิบห้า มันยังไม่แลดิวะ ตัวนี้แลกว่าเหรอ โอ้ เป็น skin อ๋อ ตัวนี้คือตัวนะคะ เราต้องมีตัวนี้ก่อนแล้วเราถึงจะมี skin ต่อๆไปนะคะ โอเค เข้าใจแล้วนะ ตอนนี้มี สิบสี่ เราจะหมุน สิบ ครั้งเลยไหม สองร้อยห้าสิบ เพชรป่ะ มันได้ฟรีหนึ่งครั้งด้วยนะทุกคนโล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  is me เลเลวังกาโอ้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 เยี่ยมครับผม สามสิบหก แล้ว ตอนนี้เท่ากับพี่แก้วได้เจ้าตัวนี้แล้วนะคะ แต่ว่าถ้าเราอยากได้ skin นะคะ เราต้องไปสุ่มต่อนะคะ นี่ครับผม สามสิบหก เพชร เอ้ย สามสิบหก โทเคน อันนี้เกินด้วยนะ เอาจริงจัดไปสิครับ สุดยอดไปเลยทุกคน เอาจริงๆสุ่มทีละหนึ่งก็ได้นะ เออ เอ้ย งดงามตามท้องเรื่องนะ พี่แก้วมีคู่หูใหม่แล้วนะคะผมใช้ทันทีไปเลยนะ เหลือ สิบเอ็ด นะคะผม โอ้โห ถ้า สิบเอ็ด มันสามารถไปต่อได้นะคะ หรือเราจะซื้อเป็นอาหารหรือบัตรต่างๆ ก็อันนี้คือแล้วแต่น้องๆเลยนะทุกคน เอาเอาไปเรื่อยไปเรื่อยแล้วนะ ใครนะคะ ที่อยากลองสุ่มก็ลองดูคลิปของพี่แก้วก่อนได้นะคะ แบบ แต่ถ้าให้แนะนำนะ อาจจะครั้งแรกอะหมุนสิบครั้งไปเลยอะเออ มันจะได้มีลุ้นมากกว่าเนาะ พี่แก้วไปหมุนแบบอย่างละหนึ่งประมาณ สองสาม รอบนะคะ ใครได้ตอนที่เสียไปเท่าไหร่ก็ลองคอมเมนต์ได้นะคะ ไว้เจอกันใหม่นะคะในคลิปหน้านะคะ ใครที่ยังไม่ได้กดไลค์ฝากกดไลค์พี่แก้วด้วยนะครับ แล้วเจอกันครับ บ๊ายบาย ไปแล้วไอ้มุงมิงอ่ะ มุงมิงจุงเบย โอ้ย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  ปิ้ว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 